ทุกคนวันนี้ใครบ้างคะที่ใช้ของเฮงของมงคลอยู่ แต่ไม่ค่อยเห็นผลเลยค่ะ วันนี้นะคะครูพินเอาเทคนิคนะคะเคล็ดลับส่วนตัวนะคะ มาบอกพวกเราเลยสำหรับใครที่ใช้ของมงคลแล้วอยากเห็นผล สิ่งแรกที่ต้องใช้นั่นคือครีมอาบน้ำมงคล 7 Day ทำไมหรอคะ เพราะว่าการที่เราจะเอาของดีเข้าตัว แต่ในตัวเรามันยังมีพลังงานด้านลบๆหลายๆหรือพูดง่ายๆเขาเรียกว่าความซวยมันเกาะตัวเราอยู่อะค่ะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเอาของมงคลไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ามงคลน้ำหอมพลังงานหินมาใช้เนี่ยมันจะออกฤทธิ์ออกเดชได้ไม่เต็มที่ค่ะนะคะเคล็ดลับส่วนตัวครูพินเลยนะคะนะนี่เลยครูพินอาบตัวนี้เลยค่ะนะคะ 7 Day Lucky Shower Gel นะคะเขาเป็นครีมอาบน้ำมงคล 7 Day อาบทั้งทีนะคะ ต้องอาบล้างความซวยออกไปค่ะ เราอาบทั้งหมด 7 สี 7 วัน 7 กลิ่นนะคะ ทุกคนค่ะอาบให้ครบ 7 วัน แล้วค่อยไปใช้ของมงคลอย่างอื่นค่ะ การันตีความเฮงเพราะว่าครูพินอาบไปด้วยอธิษฐานจิตไปด้วยค่ะ เชื่อไหมคะว่าครูพินแค่อาบครีมอาบน้ำมงคล 7 Day ค่ะ ตอนอาบอธิษฐานจิตค่ะ ปรากฏว่าค่ะนะคะครูพินดึงดูดเงินสดได้ 500,000 บาท แม่เจ้าทุกคนค่ะบางคนอาจไม่เชื่อนะคะ แต่ครูพินพูดไว้อธิษฐานจิตไว้ตอนอาบน้ำค่ะครีมอาบน้ำมงคล 7 Day สุดยอดความเฮงค่ะ ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ กับตัวนี้นะคะ แล้วมีลูกค้าครูพินคนหนึ่งค่ะนะเขาเปิดร้านอู่ซ่อมรถค่ะทุกคนค่ะ อยากจะเล่าบอกจริง ๆ ตอนแรกลูกค้าเงียบเชียบมาก ทีนี้เขาสั่งสินค้าเขาสั่งตัวนี้ไปค่ะ 7 Day สินค้าไปถึงค่ะ 7 Day ค่ะ เดินทางไปถึงบ้านเขายังไม่ทันได้อาบเลยค่ะ ปรากฏว่าเขาแค่ได้รับ 7 Day ไปค่ะครีมอาบน้ำของเราไป ยังไม่ทันได้ใช้ยังไม่ทันได้อาบนะคะ แค่ได้รับของไป คนไม่รู้เอารถมาจากไหนเข้าร้านเข้าอู่ค่ะ งานเข้าเงินเข้าเต็มหน้าร้านต่อคิวยาวกันเพียบเลยค่ะ สุดยอดไหมคะ กับความเฮงของ 7 Day ครีมอาบน้ำมงคล 1 เซตได้ทั้งหมด 7 ขวด 7 สีแบบนี้เลยนะคะ อาบตามสีของวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ค่ะ เห็นไหมคะ ตามสีของเขาเลยนะคะ ความมงคลแต่ละสีและแต่ละกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเราใส่ว่านมหาเฮงมหามงคลไม่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยค่ะว่าเฮงมาก เชื่อค่อยใช้ ไม่เชื่อไม่เป็นไร เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเชื่อนะคะ และศรัทธาเห็นผล1,000,000%ค่ะ เพราะครูพินเป็นคนหนึ่งค่ะที่เชื่อค่ะ ไม่งั้นคงดึงดูดเงินสดๆ ไม่ได้ 500,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ1เซต990 บาทสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้จัดส่งฟรีจ้าครูพินไปแล้ว